มื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นเลี้ยงไอติม งานวันเกิดน้องแซน
โอ้มันละหวานมันคือเขาว่า
ไอติมถังหนึ่งหวานบ่
หวานหวานมันที่แซ่บอร่อย
หวานมัน โอ้บ่แม่นกินไอติมบ่จัง นี่ครับตากไอติมอยู่นี่ เลี้ยงไอติมแล้วเพิ่นมีอันนี้นำ เพิ่นมีอันขนมจีน
ผู้ยิ้มกับกินไหม
น้ำยาปลาเด้เนาะ นี่ขนมจีนน้ำยาปลา
ห่วย
นี่พูน
มากโลกเหรอ
สองหม้อใหญ่ครับ พูน โพดเลย
ถั่วก็มีนะถั่ว
สองหม้อใหญ่ครับนี่ต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดก๋วยจั๊บ เลี้ยงนี่ก็ถั่วก็มีนี่ที่ปุ่น มากแห้งขึ้นบ่ลุกไปใส่เลย
ตักเบิดนี่ว่าแขนลอย
บ้านเรือนไทยครับ
มาที่ละมาเขาแถวเอาที่ละโอ้
ต้องเขานานไม่เปรกเนาะต้องให้เขาแถว ไป บ่มีอภิสิทธิ์คือหมู่เลยที่กระสันโอ้ บ่มีการเหลี่ยมล้ำ
บ่
<laughs> อยู่บ้านเรือนไทยครับ วันเกิดน้องแซนนี่เจ้าของวันเกิดเพิ่นนี่ นี่ เจ้าของวันเกิด
หลาย เด็กน้อยผู้นี้กินจ้างให้ก็บ่เบิดจังได้ก็บ่เบิด
บ่อัน บ่มีการเหลี่ยมล้ำเนาะโอ
บ่แม้กระทั่งผัวก็ได้ลุกขึ้นมากินเอง
้
ก็มาต่อแถวอีก
ต้องได้เขาแถวน้ำเขาลัดแถวลัดคิวก็บ่ได้
บ่มีอภิสิทธิ์ค่ะ เอาบ่ นี่อ่ะ
มาครับมาอยู่บ้านเรือนไทย
มันน่ะเมีย
อย่างว่า
แม่น
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้ วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
วันที่6
มื้อนี้วันที่6คือวันที่7บ่มีแล้วเด้อ
แม่นมันเกิดมีมือเดียววันที่6
คือมีวันที่6มื้อนี้ให้กินเต็มที่
มียาใส่ถั่วบ่ บ่
มื้ออื่นไงมื้ออื่นบ่ได้กินได้แม่นบ่เพราะว่ามีมื้อนี้มื้อเดียว พิกัดบ้านเรือนไทย หมู่ไหนหมู่11หรือหมู่16
ไปออกไปเลย
หมู่16นานบักเตี้ยได้กินแล้วตัวนี้นาน
<laughs> บักฮานี่
บักเตี้ยไม่กินแล้ว
อย่ามาหันเอา
อุตส่าห์พาบักไต่มากินยังคักบักไต่เครียดบักไต่บ่ได้กินเลยบาดนี้
ก็แบบได้คนเก็บไว้สั่นเนาะ
โอ้มันก็ คือกันก็มีหลง
ใจเพิ่น
บ่ใจเด็กน้อยมัน
มันบ่คือผู้ใหญ่เด
นี่นะบักเตี้ย้ร้านนี้ปี
เด็กน้อยเนาะมันบ่คิดว่าผู้ใหญ่เว้าเล่นนี่แม่นมันบ่ฮู้หยังเนาะ
บ้าโบคิโบดามันซ้ำหมูซ้ำ
มันบ่ฮู้หยังในเด็กน้อยแม่นบ่ล่ะมันก็นี่ติน้อยใจคือว่าล่ะแต่บ่เอาอีกบ่ไปเข้าแถว อ๋อแม่มาอีกแล้วไป รอบ3แล้วมึง
บ่ให้ฮอยังว่าผู้ใดอยากกิน
บ่ให้ว่ากินอย่างเดียว
มันกินอยู่นี่สามแก้วแล้ว
และก็ต้องกินให้เห็นพร้อมเด้อว่ากินเบิดหาบ่ถิ่มเข้าใจบ่
มันนี่แก้วให้รักษาแก้วอยู่ใส่แก้วอ่ะ
มัดไว้เลยเด้อ
อยู่เฮือนยายเพนแก้วเสียบ่ได้กินแล้ว
มัด เขียนซื้อไว้พร้อมเด้
แก้วอันนี้เสียนี่บ่ได้กินเด้ เพราะว่าน้ำโบเบิดแก้วแล้วเด้น่ะ เห็นว่าเบิดแล้ว เฮ็ดจังไดบาดนี่ แก้วบ่มี ต้องไปเอาแก้วมาใส่ได
เออ ไป แก้วรักษาของเจ้าของไว้
นี่ก็บอกว่าให้เอาแก้วตัวนี้ให้รักษาเจ้าชีวิต มันเอาเหน็บใส่คอมันไว้ มันเอา
เพราะว่ามาสามเทื่อมันก็สิ
แม่นสามโจก
สามโจกพุ่นเนี่ย มันก็เป็นโจกเดียวยังดีกว่าได้แม่นบ่ล่ะ มาเด้อครับ มื้อนี้วันที่ 6 มื้อสุดท้าย วันเกิด เดี๋ยวกับเค้กสามปอนด์
แม่นอัน ป้าอันฟางเขาเบิดแล้วเตี๋ย
ปกติอยู่เทิงเฮือน
เออ มากินข้าวปุ้นกินไอติม มากินก่อน
คันมีกะสิอยู่เทิงเฮือน
มา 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 มากินไอติมกับข้าวปุ้น มากินให้อิ่มก่อน
กินให้อิ่มก่อนค่อยเมือบ้าน
เขาบ่หวาน มา มา มากิน เขาบ่ได้กินข้าวพอดีเลย มากินข้าวปุ้น กินไอติม
เอาแล้ว เอาแล้ว
เข้าแถว เข้าแถว กินข้าวปุ้น กินไอติมก่อนนี่ สิกินไอติมหรือกินข้าวปุ้น เบิ่งเอา เลือกเอา ปุ้นนะ ถ้วยจักเอา
ถ้วยโฟมอยู่ตรงไหน
นี่ ถ้วยโฟมมี เพราะมันนู่น ครับ อยู่ใกล้อยู่ใกล้ก็มาเด้อครับเด้อ ถ้าบ่มานี่เห็นบ่ เด็กน้อยประยุทธ์นี่ นี่ถ้วยที่สี่ เห็นบ่ ไผอยู่จั่งซี้ก็ได้กินจั่งซี้ล่ะ แต่ห้ามฮ้อน นี่ ถ้วยนี่รักษาไว้ดีๆ เด้อ ห้ามให้เสียเด้อ เวลากินเบิดเมาอีก กินเบิดเมาอีก เอามันอยู่ในถังอยู่นี่แล้ว เอาจนอิ่มเลยล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจช่องบ่าวโดมสีเกตครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชม